คำไหนหนูอ่านได้ที่ย่าเคยสอนให้พัดเอาใส่ตะกร้า คำไหนอ่านไม่ได้ พัดเอาใส่กล่อง ให้อ่านเป็นภาษาไทยนะ ห้ามพูดเป็นภาษาอังกฤษ อ้าว เริ่มเลย
กล้วย
กล้วย ใส่ไปเลย เร็ว อย่าช้า
เด็กคือขนุน
ครับ
เงาะ
ครับ
ฝรั่ง
ครับผม เก่งมาก เร็ว สองมือ
ฟุตบอล
ครับ
พัดลม
ครับ
ตู้เย็น
ครับ
เครื่องบิน
ครับผม
โทรทัศน์
ครับ
จักรยาน
ครับ อันไหนไม่ได้ใส่กล่องไว้
เต่า
ครับ
กบ
ครับ
เป็ด
ครับ
เห็ด
ครับ
เป็ด
ครับ
เด็ด
ไม่ใช่เด็ดครับ เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวย่าบอกว่าอ่านว่าอะไร อันนั้นคำนั้น นู่น
เจ็ด
เจ็ดถูกต้อง
ปลา
ปลาน่ะเหลือสองคำเอามาดูซิวางใกล้ๆกันสิ เออ อันไหนมัน อันไหนมันอ่านว่าอะไร อ่าดูสิ
อันนี้เด็ด
อ่า อันนั้นเด็ด อีกคำหนึ่งอะไร
เต็ม
เออ เก่งมาก คัด อันนี้ลูก ภาพแรก ภาพแรก ภาพนี้ ภาพนี้ พัดเห็นเขาทำอะไรกัน
จ่ายก่อน
เขาซื้อ
ถือ
อ่า ซื้อนี่ คำว่าซื้อคือคำนี้ อ่า พัดเอาไปวางคู่กันไว้ลูก ซื้อ ตีมันสักทีที่ซื้อ
ตื้อ
อ่า ซื้อเลย คำนี้เห็นอะไรครับ อันนี้อะไร
ดู
ดูตา ตามันดู ตาเนี่ยเขาใช้ดู คำว่าดูคือคำนี้ เอาไปวางคู่กันไว้ อืม ตีมันทีนึง ดูแล้วพูดด้วย
ดู
อ่า ดู ทีนี้ ภาพนี้ เหมือนพัดเลยสะพายกระเป๋า ไป เนี่ย
โรงเรียน
เนี่ย ไปโรงเรียนเลย คำว่าไปคือคำนี้ เอาไปวางคู่กันไว้ ไป
ไป
เออ ไป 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 ส่วนคำนี้พัดเป็นผู้ชาย นี่ นี่พัดรอเลย พัดเป็นผู้ชาย ผู้ชายเวลาเขาพูดแทนตัวเขาใช้คำว่าผม
ผม
พูดสิผม
ผม
อ่า นี่ผมเอาไว้วางไว้ ผมคือพัดเลย วางไว้ ครับ
ผม
เออ ส่วนคาบนี้เขาทำอะไรอยู่
กิน
กิน อ้าว วางไว้ เออกิน
กิน
เอาทีนี้พัดก็เดินเหยียบ แล้วพัดก็พูดไปด้วย เอาลุกขึ้น เหยียบ ก้าว ทีละก้าว ช้าๆ ซื้อ พูดด้วย
ซื้อ
อ่า ต่อไป ไป เหยียบตาดูด้วย
ไป
ตาดูด้วย ไป ต่อไป ผม เหยียบ ตาดูด้วย ผม
ผม
อ่า ต่อไปคำว่ากิน
กิ
อ่า ต่อไปคำว่าดู
น ดู
ดู อ้าว ดู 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 อ้าว คำว่าซื้อ ต่อไปทางนู้น ซื้อ ซื้อ ไหนซื้อ อ้าว เหยียบ เหยียบมัน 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 ซื้อ ซื้อ เออ ซื้อ เอาใหม่นะ ถ้าย่าพูดคำไหนพัดโดดไปเหยียบคำนั้นนะ อ่า ผม เหยียบ เออ เอา เอา
กระโดดแล้วมันกระเด็นเลยเนอะ
ใช่ใช่ใช่ อ้าว คำว่าดู โอ้ย ไปไหนอ่ะ โอ้ย ไปเก็บเลย นั่นไกลสกไกลเลย
กระเด็นไปไกลเลยเนอะ
เออ ก้าวไปก้าวไป ไป ไป อ่า ไป แล้วก็คำว่า กิน อ้าว พัด
ที่สูงแล้วเนอะ
อ้าว ทีนี้พัดต้องจับคู่ให้ถูกต้องในเวลาติ๊กตอก ถ้าหมดแล้วไม่ได้นะ ติ๊กตอกเร็วๆ เอาจับคู่เร็ว ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
ปัง
ปัง ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
ปัง
ปัง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก
ปัง
ปัง นี่สองอัน
ปัง
ปัง อันที่เหลือ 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 อันที่เหลือ
ปั
ปัง
ง
ถูกต้องเก่งมาก อ่ะ พัด ทีนี้พัดดูสิลูกคำไหนที่ย่าสอนพัดวันนี้ที่มันเป็นคำใหม่ พัดเอาใส่กล่อง แล้วอ่านด้วยออกเสียงด้วย คำแรก
กิน
กินเอาใส่กล่องไปเลยลูก อ่า หาหาหา
ซื้อ
ซื้อ อืม คำว่า เอาสองมือ ใช้ชอบใช้มือข้างเดียว
ไป
ไป คำว่า
ผม
ผม คำว่า
ดู
เก่งมาก